สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนาราเคปเทย และวันนี้คือ Happy Birthday นารา คือจะบอกว่าดีใจมากที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้จัดวันเกิดมานานมาก เราเคยจัดไปแล้วครั้งหนึ่งก็คือธีมนักร้องลูกทุ่งค่ะ คือจะบอกว่าตอนที่จัดไปตอนนั้นคืออายมากเชิญคนไปเยอะจัดงานยิ่งใหญ่จัดเต็มแต่ไม่มีใครมา และปีนี้เป็นอีกปีนึงนะคะ ที่น้องนาราเคปกะเทยเนี่ยจะต้องมาจัดงานวันเกิดของตัวเอง ซึ่งเราเชิญไปเยอะแยะมาก ทั้งคนที่คุยกับเราคนที่ไม่คุยกับเราคนที่เราง้อไม่คุยด้วยหรือคนที่ไม่ง้อคุยกับเราด้วย เพราะอีนาราเนี่ยไม่ถูกกับคนเยอะมาก วันนี้เป็นงานจัดวันเกิดที่นาราวัดใจคนอยากดูใจคนดูซิว่างานจะเป็นแบบไหน และปีนี้เนี่ยจะมีใครมาอีกปะวะ แต่ก่อนไปนะคะ นาราขออนุญาตแต่งหน้าทำผมจัดเต็ม ชุดมันต้องยิ่งใหญ่ มันต้องโป๊เพราะปีนี้นาราสวยขึ้นด้วย ปีที่แล้วฉันยังอ้วนเบ๊ะบะเบ๊ะบะอยู่เลย แต่ปีนี้จัดเต็มมาก และนี่คือ Happy Birthday นาราค่ะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้เราจัดเต็มจัดหนักมาก มาดูซิว่าแขกคนแรกของเราจะคือใครค่ะมายังไงบ้างสวัสดีค่ะเพื่อนสาว
มาแล้ว ให้เพื่อนสาวมีความสุขมาก
อะไร
ๆนู่นมา
โอ้
ละ
มึงเกิดมาไหนเนี่ย
31 ธันวาใกล้แล้ว
ฟังนะ สามเอ็ดธันวากูต้องคืนมันอีก เพราะอีเหี้ยเนี่ยเขาต้องหวังผลอยู่แล้ว มึงเหมือนกูบ้าง
ทุกอย่างคือการลงทุน
โอโมกับนาราเนี่ยก็เรียนเจอกันตั้งแต่ตอนหัวโปกตั้งแต่ขายเคปด้วยกันตอนนั้นไม่มีเงินขายเคปก็ต้องยืมเงินเนาะ
ใช่ไม่มีเงินต้องอยู่ด้วยกัน
ทุกวันตอนนี้เราก็ชีวิตดีขึ้นแล้วขอบคุณเพื่อนสาวมาก
เคยจะให้เลย
จริงเหรอ ขอบคุณมากรอนแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นกำลังใจให้มึงตลอดไปขอบคุณนะเพื่อนอันนี้เป็นเพื่อนตั้งแต่เรียนมัธยมมาด้วยกันอุ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากนี่ก็เป็นลูกสาวอีกคนหนึ่งโดนโกงแชร์เดี๋ยวต้องตามคดีให้มันนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณนะลูกนะอ่ะแม่อู๋ยังไงอวยพรลูกสาวหน่อยมันเกิด
มีความสุขมากๆปีนี้ขอแบบว่าพันล้านไปเลยโลก
อุ้ยเค้กน่ารักจังเลยอ่ะ
วันเกิดนะคะ112อย่าเข้านานนะ โอเคนะคะ
โอเคโอเคแม่ขอบคุณค่ะ แม่มาฆ่าใครอ่ะหนูรันมาด้วยนะ อวยพรวันเกิดหน่อย
ขอให้สุขสันต์วันเกิดพี่นาราก็ขอให้มีความสุขมากๆขอให้ได้เป็นดาราเป็นนางเอกความ นะคะ Happy birthday to you. Happy birthday.
ขอบคุณหนูรัตน์ค่ะ
ขอให้มีงานปังๆตลอดปีแล้วก็ตลอดไป
สวยขึ้นนะสวย อันนี้อะไรอ่ะไม่แต่งเป็นพายเหรอขออนุญาตเดาก่อนขออนุญาตเดาก่อน สาวน้อยตกน้ำ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้งานปังๆเฮงๆปังๆกล่องสุ่มล้านกล่องไปเลย
นี่อยู่กับพี่หมวยโซฮอตค่ะ
จริงๆจะบอกว่ามาตั้งแต่นาราจัดวันเกิดครั้งแรกจัดที่อยุธยาเหมือนกันยิ่งใหญ่มาก
ก็มา
ก็มา ปีลูกทุ่งที่เป็นจินตลา โอ้โหตำนานมากก็มา แต่จริงๆบอกเลยว่าไม่ว่าจะปีไหนก็มาเพราะว่าเด็กน่ารัก
ใช่แม่ขอบคุณมาก
สม่ำเสมอกับเรา
ค่ะ
เราไม่คาดหวังอะไรกับนาราเลยเพราะนาราเป็นคนที่เก่ง
ค่ะแม่
เราจะชมนาราตลอดว่านาราเป็นคนที่เก่งมาก
ขอบคุณแม่มากนะคะ
ปังเอง
สาธุพี่นโมยังไงบ้างปีนี้เล่าสิ
ตอนแรกตกใจขับรถผ่านที่ดอกนี้งานวัดหรืองานเกิด นาราโตขึ้นมาก
ค่ะ
ใช้ชีวิตเป็นมากขึ้นขอให้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอย่างอื่นไม่ห่วงแล้วเพราะว่าน้องเก่งมากๆขอให้ประสบผลสำเร็จยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นเด็กน่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะ
สาธุค่ะแม่ขอบคุณค่ะ แต่งเป็นอะไรอ่ะ
นี่ไง
อะไรอ่ะ
งานวัด
อ๋อนักเลงงานวัดต้องมีเนาะและถือไม้มาเนี่ยมันเอาจริงนะถ้ามีเรื่องอ่ะ
ให้หนูร่ำรวยร่ำรวยวันเกิดคืน
สาธุ
ธุรกิจร่ำรวยร่ำรวยขึ้นนะครับผม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะทำไมถึงเอาเมียมาหยามพี่อย่างนี้ล่ะมาเลยอันนี้ก็เป็นน้องที่อยู่อยุธยานะคะแล้วก็คือจะต้องมาด้วยเพราะว่าแขกวันเกิดพี่ไม่ค่อยมีใครมา อยากให้น้องพีมาแต่เดียว
วันเกิดนาราปีนี้นะคะขอให้ปีหน้าเนี่ยสวยกว่านี้ ร่ำรวย
สาธุ
ต้าขายดี
ไม่อันนี้ทีมงานวัดอะไรอ่ะ
งานวัดกะหรี่ไงคะอันนี้ทีมงาน
อีนี่มาเอารางวัลแน่เลยอ่ะมึงเอารางวัลเหรอ มึงมันเลิศมากเลยอ่ะ
ต้องให้ก่อนให้นารามาโป่ง
มาบอกแล้วไอ้ ติมได้เลยอ่ะ จะบอกว่าโชว์เมื่อกี้เนี่ยไม่ได้มีเตรียมเลย แต่แค่เราก็อยากจะเปิดตัว เพราะเราดีใจมากที่แขกทุกคนเนี่ยมาในงานเราแบบเยอะมากแม่ก็รู้อยู่ว่านาราเคปกะเทยคนนี้เคยจัดงานวันเกิดแล้วก็ไม่มีใครมา
ไม่ได้คอนเทนต์นะเรื่องจริง
เรื่องจริง
ไม่ได้คอนเทนต์นะเรื่องจริงอันนั้นนะ
โชว์เมื่อกี้ก็ยังไงบ้างอะ
ดีแบบขนลุกไม่น่าโชว์ไม่เคยเห็นมาก่อนเป็นโชว์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
วันนี้ขอเสียงกรี๊ดจากคนไม่นอนหน่อยแล้ว เป็นเด็กไอดอลท่านหนึ่งที่เกิด10 วันติดไม่เคยหยุดเกิด
นี่นะคะก็คือแก๊งลพบุรีค่ะ ยังไงวันนี้แต่งเป็นอะไรอ่ะ
อาภพรนครสวรรค์
อันนี้อะไร
หมดรักลูกทุ่ง
คนเดินงานวัดจ้า
รู้ดิ
สังฆทาน
สังฆทานแล้วแล้วนี่ล่ะ ยังไง ปกติไอโอ๊ตเนี่ยจะแต่งเป็นเสื้อยืดอะไรวันนี้ใส่แบบเสื้อภูมิเหรอ ขอบคุณลูกสาวมากขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนขอบคุณที่เต็มที่
ขอให้งานปังๆขอให้คิดเรื่องแต่ดีๆและชอบวีนก็เบาลงนิดนึงขอให้งานปังๆรวยๆร้อยร้อยล้านฮะ
เอาเลยค่ะเพราะเราแต่งงานวัดปะ วัดคนปกติ ปกติมางานวัดคุณอาดออ่ะ
อยากให้นายดาราโตขึ้นก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดี ตรงเวลา
อันนี้อะไรจัดเต็มมากโดไม่รู้รู้จะตอนแหล มีโลภาเจ้าที่หนึ่งอ่ะร้านยาดองเหรอ
ร้านยาดองค่ะแม่
แต่เวลายาดองเลิศไม่เบลแต่เป็นคนท้องเหรอหรืออะไรมึงอ่ะ
เจ้าของร้านทำไม
ตอนแหล ทำไมแม่ถึงมา
ก็สัญญาไว้แล้วว่ามาก็ต้องมา อันนี้ดอกไม้โอ้ร้องไห้ ร้องไห้ทำไมวะ
ร้องไห้จริงด้วยร้องไห้จริง
ลืม
ร้องทำไม
ใจอะแม่
Happy Birthday ขอให้มีความสุขมากๆขอให้ปังๆแล้วก็ร่ำรวยอย่างที่สมหวังขอให้บ้านเสร็จไวๆแล้วก็ขอให้มีแต่คนรักเยอะ
ๆคือบอกว่าดีใจมากไม่คิดว่านางจะมาสุดท้ายก็มีหลายคนมาแม่ขอบคุณนะพี่กย่าแต่เป็นลูกนิมิตด้วยเหรอ
เขาแต่งเป็นลูกนิมิตเพราะว่าเขาบอกเราว่าถ้าไม่มีลูกนิมิตก็ไม่มีงานวัด
ใช่แปะทองลูกนิมิตนะคะที่วัดนะคะสาธุจ้าขอให้ลูกรวยๆ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอให้พี่มิกอวยพรนาราหน่อยสำหรับวันนี้พี่มิกเป็นที่รักของนารามากๆก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จแบบนี้เป็นนานๆแล้วก็ขอให้คนรักมากยิ่งขึ้นรักต่อไปเรื่อยๆนะคะ
คือจะบอกว่าทั้งงานนะ ไม่รอใครเลยรอคนนี้คนเดียว ขอบคุณออฟที่ ยอมรับกระเทยคนนี้ได้ถึงแม้วันหนึ่งเราอาจจะไม่ได้เป็นฐานะแฟน หรือเพื่อนหรืออะไรก็ตามแต่จะบอกว่าทุกวันนี้เราอยู่ด้วยแล้วเรามีความสุข นาราเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะแยะทั้งหมด แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่อยากจัดวันเกิดเลยแต่สุดท้ายที่เราจัดเพราะว่าเราอยากวัดใจคน ว่ามีใครเนี่ยจะมาหาเราบ้างเพราะมันคือวันสำคัญแต่สุดท้ายแล้วคนที่เห็นเราจริงๆเขาจะมาวันนี้เพราะปีที่แล้วนาราก็ไม่ได้จัดวันเกิดแต่วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาขอบคุณที่เห็นความสำคัญของนาราขอให้สนุกไปด้วยกันและสุดท้ายทุกคนต้องเห็นว่านาราจะกลับมาเหมือนเดิมเตรียมเจอนาราเทวเทยสวัสดีค่ะ ทุกคนคะวันนี้นารามีความสุขมาก ทุกคนเชื่อไหมทั้งคนที่เคยลืมนาราไปแล้วทั้งเรื่องความรักที่นาราคิดว่ากระเทยอย่างนาราไม่มีสุดท้ายวันนี้นารา perfect มาก ทุกคนนาราบอกเลยว่ากำไล For to by Emmy อันเนี้ยที่นางใส่มาตลอดงานเนี่ยช่วยนาราได้จริงนาราบอกเลยว่าใครที่อยากได้อยากเปลี่ยนชีวิตอยากมีความรัก อยากให้คนที่ไม่รักเรากลับมา อยากให้มีรักที่เริ่มต้นใหม่ที่ดี อยากให้มีการงานการเงิน การค้าขายที่ดีเนี่ยบอกเลยว่าให้ add ไลน์นี้ไลน์นี้เท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าไม่สั่งซื้อดวงจะเปลี่ยนจริง เพราะกำไลนี้นะคะเขาอะจะดูดวงตามดวงเฉพาะของเราว่าเราเหมาะแบบไหนอะไรแบบไหน และที่สำคัญเขามีกำไลหยกด้วย ใครอยากได้อยากปรึกษาเนี่ย add ไลน์นี้เลย ทุกคนเห็นไหมคนที่รักนารากลับมา ธุรกิจการงานการเงินของนารากลับมาหมด อยากให้ทุกคนได้บูชาบอกเลยว่าปังจริงยังไงวันนาราเคปเราต้องลาไปแล้วขอบคุณทุกคำอวยพรคอมเมนต์มาอวยพรด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์ใครที่คุยกันนาราไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ